อันนี้ผมถ่ายตอนฝนตกเลยฮะ ฝนตกปล่อยๆทำไมมาถ่ายตอนฝนตกปล่อยๆกับต้นไม้ เพื่อจะได้เหตุการณ์ที่มันสมจริงนะในการ สื่อสารและบอกเพื่อนๆคนที่รักต้นไม้ไม้ดอกและไม้ประดับ เหมือนกันหมดครับ อาการบ้าใบในฝนการบ้าใบ ในลักษณะที่ฝนตก เฟื่องฟ้านะเฟื่องฟ้าจากประสบการณ์ตรงที่ผมมีกับตัวเองก็คือเมื่อเขา มีดอกเนี่ยชุดดอกเนี่ยออกมาเท่าหัวไม้ขีดเนี่ย เราคุมฝนไม่ได้หรอกครับ เป็นเรื่องธรรมชาติเราคุมไม่ได้แต่เราคุมต้นไม้ได้ เนี่ยชุดดอกออกมาแล้ว ชุดดอกออกมาแล้ว เราก็ตัดแต่งกิ่งแขนงกิ่งแขนงกิ่งกระโดงต่างๆพวกนี้ ที่ไม่มีดอกมันจะมีฮะเนี่ยอย่างเงี้ยไม่มีดอก มันเป็นภาระละเอียดเล็กๆน้อยๆ ทิ้งไปเลยฮะตัดทิ้งไปเลย เพื่อรักษาดอกไว้ นี่คือการควบคุม นอกเหนือจากธรรมชาติ